สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคิมม่อนครับ
ผมคอปเตอร์ครับ
ผมบาสครับ
ผมดุลครับ
วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าวัด IQ กันครับผม
วัด IQ
เดี๋ยวจะมีรูปภาพครับดูรูปภาพแล้วใครตอบได้ก่อนก็ชนะแล้วเราเก็บแต้มครับใครแพ้ก็
ครับ Yeah
แพ้ครับ
ครับผมใครชนะ
ชนะครับ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
สามพยางค์นี้เรารู้ว่าอะไรทำอะไรอยู่
พญาไท
มีลูก
เพราะว่าประเทศไทยเยอะ
มีประเทศไทยกับ RCA
วิเคราะห์มาแล้ว
ไบโอนิก
อะไรวะ
ต้องดู
พระรามเก้า
อะไร
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีหมวดหมู่
หารไทยบวกไทยคูณไทย
ไม่มันไม่คำมันครับกี่พยางค์ครับ
มันยังไงมันแบบมันยังไงมีคำว่า
อะไรนะ
หาร
หารสามพยางค์ถูกเฉลยของข้อนี้คืออาหาร
อาหารไทย นี่ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คนอื่นเนี่ยคนอื่นเขานี่ C นี่คูณไทยอยู่บวกไทยอยู่
บวกคูณ
A นี่คูณไทยอันนี้ R นี่หารไทยอยู่
สามพยางค์
วัน
แต่ละวันมันทำอะไรอยู่
วันยุ่งยุ่ง
ลองไล่มาว่าแต่ละวันมันแบบว่า
วัน
จันเป่า
มันทำไมแล้ว
จันเป่า
เป่า
อังคารปล่อย
เฮ้ยมันอังคาร
ลอยอังคาร
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่าผมเข้ารอบดีกว่าไม่งั้นผมชนะแน่
อ่ะ เนี่ย
อธิบาย
กระทืบพุทธ
ก็คือ ปล่อย <laughs> ลูกโป่งให้ลอยในวันอังคารก็เลยลอยอังคาร
โอ้
พี่เก่งเนาะ
เออ
เออ
สลากกินแบ่ง
สี่พยางค์
การเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
หวยละครับ
สายนั้นมาถูกนะสายนั้น
อ๋อ
สลากกินแบ่ง
เลข3 ตัวท้าย
ห้า
ลองสลับคำ
ครับ
สามเลขตัวท้าย
เลขท้าย3ตัว
เลขท้ายสามตัวโดนชิงแล้วหนึ่ง
ผมไม่ค่อยเล่นหวยอะผมก็เลยไม่ค่อยรู้โทษที
ผมไม่รู้อ่ะ
โอเคดุนได้อีก1คะแนน
เขาเล่นหวย
ได้หนึ่งคะแนน
เขาเล่นหวย
เล่นหวย
คุณเล่นหวยใช่ไหม
ให้เขามีความรู้ไง
รูปต่อไปรูปต่อไป นั่นผักชีนะไอ้บ้าว้าว
ฮาชิว
<laughs> หิวจัง
ไม่ใช่
อายอย
ร่วงโรย
อ๋อผมตอบได้แล้ว
เอ้ย
อิดโรย
อ๋ออิดแม่งโรยอยู่
โอเคผมไม่ตอบแล้วต่อไปอ่ะผมไม่ตอบแล้ว
บาส <laughs> บอกให้ทำนี่ตื้นๆก็ไม่เอาคมหรือยังรับคม
รับมีด
เอ้ย ผมได้คะแนนแล้วแหละ ลึกลับ <laughs>
คุณบาส
เสียใจด้วยนะ
ลึกลับอ่ะ
ลึกลับลึกลับทำไมเก่งจังเลยอ่ะพี่
ผมชอบดูอะไรแบบนี้
โอ้ยนึก
ได้
หารูปก่อนค่ะหารูป
ว่าจะจบแล้วนะเนี่ย
เนี่ย
สองพยางค์
ไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่ด้าน
สองพยางค์
สองพยางค์อ่ะ
กินเจ
มีคำว่าเจนะมีคำว่าเจ
เจโฮป
เจโฮปเลย
อย่างนี้หรือเปล่าวะแบบ อย่างนี้หรือเปล่า
ดีเจ
โอ้ ได้แล้ว
มัน JD ก็ได้ปะ
มันต้อง DJ เพราะว่าอะไรเปล่าคือ F ไม่ J ไง A ไม่ได้เป็น J D อะ J
เอาเป็นว่าสรุปคะแนนพี่คิมได้เท่าไหร่ครับผม
ผมได้3คะแนน
3คะแนนคอปเตอร์ 1 คะแนน
หนึ่ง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 
บะ1คะแนนดุล1คะแนนเพราะงั้นผู้ชนะคือ
เท่ากับว่า
คิมอน
แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีกติกาเนื่องจาก
คนที่ชนะ
เราได้พร้อมกันใช่ป่ะ3คนเท่ากันเพราะฉะนั้นคนที่โดนทำโทษก็คือพี่คิมมอน
ฮะอะไรนะ
เขาบอกว่าคนที่คะแนนเยอะสุดต้องทำโทษ
ใช่
คุณได้เล่นอย่างนี้ก็ทำโทษเลยไม่ต้องเล่นเกม จริงทำโทษเลย
โอเคเอาเป็นว่าพี่คิมชนะนี่ สามารถติดตามข่าวสารหรือว่าตารางงานของพวกเรานะครับผ่านทางโซเชียลของ Star Hunter Entertainment ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter นะครับหรือ Instagram นะครับ
เย้ มาเจอกันนะครับ